อย่าเชื่อตัณหา
เออนั่นแหละเรารู้แล้วเราก็ เราอย่าทำตามมันเราก็มาสงสัยดู สงสัยดูอย่างเดียวเลย สงสัยดูหยุดเลยเวลามันจะวิ่งจะซนอ่ะหยุด หยุดแล้วนิ่ง สงสัยสังเกต สังเกตสังเกตดูข้างในใจของเรามันดิ้น เราไม่ทำตามมันดิ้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 นโอ้นี่ ดิ้นมากเลย นี่อยากอยากตีเขาฟังว่าจะตีเขาฟัง เงื้อมือขึ้นว่าจะฟาดเอากำปั้นทุบหลังเงื้อมือขึ้น ว่าจะนั่นแหละก็เลยมันมีสติมา สงสัยเฮ้ยเราจะกำลังจะทำอะไร จะกำลังจะทำอะไรก็เมื่อสงสัยมันก็ เห็นเห็นแต่ใจมันดิ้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 นโอ้ไอตัวตัณหานี่ตัวนี้นี่เองนี่มันจะ
ฟังฟัง
มันจะฆ่าลูกหลานแล้วนี่ไอตัวตัณหาแล้วนี่เราต้องฆ่ามันก่อนก่อนที่มันจะฆ่าลูกหลานเราเราฆ่ามันก่อนเลย
อืม
อืมเราต้องฆ่าเราเอาชนะตัวนี้
เขาฝั่งทำอะไรผิดเหรอคะ
มันไม่กินข้าวไงเล่นแต่เกม
อืม
อ๋อ Free Fire
มันข้าวปั้นนั่นแหละ วันนั้นน่ะ กินแต่ขนม
ก็เลยไป ไปเรียน
มีแต่ความอายอะเวลาไปไหน
ว่า
อายยังไง
อายแบบว่า อืม เขินๆอะ
เขินๆก็อย่าเชื่อที่
ตอนเด็ก
เวลาคุยอะไรไม่ถูกใจมันก็จะเป็นเขินๆ
เขินอยู่เขินๆแต่มัน ไม่เฝ้าไม่สงสัย
ก่อนจะซนนะลองมาดูก่อนนะอย่าพึ่งนั้นนะ
ครับ
พึ่งซนนะให้มันเห็นความซนความบ้าของตัวเองนี่ ต้องฝืนเอาชนะมันให้ได้ ตัวตัณหามานะอัตตาตัวตนเราเราต้องเอาชนะตัวนี้แหละ เราต้องเอาชนะตัวนี้ให้ได้เราเป็นนักฆ่ามันเราต้องฆ่าตัณหานี่ ฆ่าตัณหามานะอัตตาตัวตนฆ่าต่อไปฆ่ากิเลสด้วยเป็นนักฆ่าฆ่าทั้งตัณหากิเลสตัณหา ตอนนี้เราฆ่า
อ้าวทำไมต้องฆ่ากิเลสด้วยกิเลสมันเป็นอะไร
กิเลสมันอยู่ข้างในโน่นอยู่ข้างในขันธ์ทุกข์มันตัณหาตายก่อน มันถึงจะไปเห็นกิเลส
ถ้ากิเลสตายจะไปเห็นอะไรอีกอะ
กิเลสตายมันก็ไปเห็นนิพพานนั่นนี่พระนิพพานนั่นนี่
เอาไหมเอาไหมแบบนั้น
มันจะขึ้นไปเห็นพระนิพพาน
เอา
เอาไหมแบบนั้น
เอา
เอาไหม
เอาเอาเอา
เอาก็ต้องดูตัณหาให้มันได้สำรวมให้มันได้
ต่อไปเขาฟ้างก็ไม่แน่เราอาจจะไปเป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์เขาปั้นเลย
ลูกศิษย์อะไรต้องเป็นพี่ต้องเป็นเพื่อนสิว่าแปดขวบกับแปดขวบ
อ้าว แปดขวบกับแปดขวบมันข้างในมันไม่ใช่
ไม่แน่นะเขาฟ้างอาจจะได้มาอยู่ด้วยก็ได้
เออ ปัญญา
เอาไหม
แม่เฟิร์นก็เริ่มปฏิบัติธรรมละ
ปัญญาต้องชัด
อืม
แม่ก็เริ่มปฏิบัติธรรมละแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนไม่ปฏิบัติแต่เดี๋ยวนี้เริ่มละ
เริ่มฟังใช่ไหม
ใช่เริ่มฟังธรรมเยนีละ
ฟังได้ใช่ไหม
ใช่
หยุดหยุดฟังได้เยอะมั้ง
ใช่เพราะว่าเขามาสอนแม่ไง
เออดีแล้ว ข้าวปั้นก็ต้อง
ไปก็ไปสอนสอนยายด้วยนะสอนยายอะไร
ปั้นก็ต้องทำให้มันได้ด้วย วันนี้ไปไปแย่ไปแย่งูยายวันนี้
ยาย
ยายนางยายทวด ไปว่าอะไรนะ ยายนางด่าพ่อเลย
นี่นาง
<laughs> ปล่อยงูเลยยาย
นี่นางนี่นาง
เออยายนาง
อื่นหาพงติ
เออไปยั่วยายนางยายนาง
พ่อไปใช้พ่อ
ขึ้นกับมอง เพื่อหาพ้องทีเลย <laughs> ยายนาง
ตาก็ไปอยากงูไม่ใช่หรอน่ะเอาเอางูไปปล่อยอ่ะ
โอ้ยอันนี้งูจริงไงของตาเนี่ยเอางูจริงไปปล่อย เมื่อเช้านี่พ่องู
อื ม
อยู่หน้าบ้านหน้าประตูบ้าน
อืม อืม